สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบล่างสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับผมนะในส่วนของฝั่งนี้นะครับเป็นจะเป็นเลขดับนะครับผมนะเป็นเลขดับนะครับที่ดับอยู่นะครับเดี๋ยว ในส่วนของสูตรนะครับจะบอกวันที่หนึ่งตุลานะครับผมนะ อันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับสองพฤษภาหนึ่งตุลานะครับผมสองครั้งอ่าสิบครั้งที่เอ้ยร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองบวกด้วยแปดคงที่ ร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สองบวกด้วยแปดคงที่แปด แปด สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกแปด สามหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับ วันที่หนึ่งตุลานะครับผมนะ หก สาม เก้านะครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับบวกสาม แปดหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ดนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม เอ่อหก หก แปดนะครับสิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามได้สามเป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ